สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงครับผมหลังจากห่างหายกันไปนาน วันนี้เรา กลุ่ม xmax สามร้อย ครับ เดี๋ยวจะไปป่วนงานทริป เลดี้ ไปเมืองกาญ ไปเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันครับผม เรามาถึงกันแล้วนะครับผมปั๊มรวมจุดแรกปตทนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมครับผม
ตอนนี้จะเป็นแก๊งของอ่าแม็กนะครับผมซึ่งแต่งมา
เจอคนบ้าเลยครับ
ไปเยอะนะเดี๋ยวเรา
แจ็คแป๊บโฮครับ
ถามพี่ผู้หญิงกันนะครับว่าการแต่งรถและการทำบุญในครั้งนี้มันจะเป็นยังไงไปรับชมกันต่อครับ สวัสดีครับ คือผมอยากจะถามว่าแก๊งพี่เนี่ยแม่งเหมือนเหมือนเหมือนเฟี้ยวอ่ะคืออยากจะถามว่าเหมือนเฟี้ยวอ่ะอยากจะรู้ว่าเนี่ยแต่งรถหมดไปเป็นแสนนะครับแต่มารวมทริปกันทำบุญออกตังค์ยี่สิบจริงไหมครับ
จริงค่ะ
จริงเหรอครับ
ห้าบาทก็มีพี่
อ๋อห้าบาทก็มีแต่ออกตังค์คนละยี่สิบอะไรเงี้ยก็คือตังค์เอาไปแต่งรถหมดแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะขออนุญาตครับขอ
ไม่ไม่ใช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 ่
ขอประทานโทษมายืนหน้ากลุ่มเลย
อุ้ยเขินอ่ะ
คือครับผมไม่ต้องเขินครับไม่ต้องเขินเรามารวมตัวทำความดีนะครับระหว่างที่เรารวมตัวกันเนี่ยนะครับผมเราคิดว่าเราทำดีกับทำเหี้ยเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากันครับผม
ทำเพียค่ะเฮ้ยทำดีทำดีทำดี
ทำเหี้ยเยอะกว่า อ๋อเรามารวมตัวจุดประสงค์ของการรวมตัวเนี่ยคิดว่าทำอะไรครับตอนนี้
ทำดีค่ะ ทำทำความดีค่ะ
กำลัง
วันนี้เราจะไปทำบุญกันนะคะ
อ๋อที่ว่าตอนแต่งรถเป็นแสนแล้วก็ทำบุญยี่สิบบาทใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ เพราะว่าดูจากลักษณะรถแล้วก็น่าจะราคาแสนอัพนะฮะแต่ว่าทำบุญยี่สิบใช่ไหมครับ
แต่แต่ว่าตอนบอกเมียเนี่ยไม่ถึงแสนนะ
เหรอ
อ่ะฮะ บอกเมียเนี่ยไม่ถึงแสน
หมายถึงใครฮะ
<laughs> ผัวที่บ้าน
อ๋อเหรอครับแล้วเมื่อคืนนี้จัดไปกี่ดอกแล้ว
ก็
เฮ้ย แม่งจะถอดกางเกงนักข่าวแล้ว เมื่อคืนก่อนก่อนจะมาได้จัดไหมครับ
จัดอะไร
จัดกับผัวไงครับ แอดรถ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 คุณพี่คันไหนครับเดี๋ยวขอดูรีวิวหน่อยฮะคันไหนครับ รีวิวหน่อยฮะ อ๋อคันนี้เหรอครับ อ๋ออันนี้ขับคันนี้มานี่ครับมาดูครับท่านผู้ชมครับอันนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่เขาจะเรียกว่านะครับในการขับขี่นะครับก็คือน้องผู้หญิงคนนั้นจะนั่งโซนไหน น้องผู้หญิงคนนี้จะนั่งโซนไหน
วันนี้ซ้อนสองค่ะ นั่งหลังค่ะ
อ๋อนั่งหลังใช่ไหมครับเอาเดี๋ยวฝากถือหมวกก่อนเดี๋ยวผมขอพิสูจน์กลิ่นหน่อยนะฮะ เออ
เลียด้วยพี่เลียด้วย
เออเพิ่งจัดมาด้วย
ต้องเลียด้วย
เพิ่งจัดมาด้วยฮะท่านผู้ชมครับเพิ่งจัดมาด้วยกลิ่นกำลังแบบแลบๆเลยกลิ่นคุ้งเลยครับท่านผู้ชมฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับอันนี้ชื่อทีมอะไรครับผมพี่ชื่อทีมอะไรกันครับ
โซนสะพานใหม่ครับ
ไม่ผมถามไอ้นู่นผมไม่ได้
เอาถามกูทำไมเอาปะล่ะ
ไอ้พี่ผมหยอกเฉยๆผมมาทำขายพี่วันนี้ผม
เออถามเรา
แม่จะล่อกูแล้วว่าไอ้ที่อ่ะ
วันนี้พญาจ่าโดนนะครับหมูกระทะหนึ่งชุดครับผม นี่ครับจานเบิ้มอีกหนึ่งชุดครับผมแน่นๆครับวันนี้
ยัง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 
ให้พูดอีกที
เดี๋ยวให้ฉายเดี่ยวก่อน
ให้พูดอีกที
ยัง
เฮ้ยตีคู่เท่ากับเสมอนะครับ
ใช่ตีคู่เสมอครับผม
แต่ตองสี่โดนผมชนไฟท้ายแตกเลยครับ
ท้ายมันลึกนะตองสี่อ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวดูในคลิปก็ได้
ดูในคลิปก็รู้ครับ
เออ
เอาไปกินเถอะเอาไปกินเถอะ
ผมชนไฟท้ายแตกเลยนะฮะ
ยังยังยังไม่ตัดสิน
ยังยังไม่มอดนะยังไม่มอดนะยังไม่มอดนะ
ยังไม่มอบยังไม่มอบ
มอบแล้วมอบแล้ว
มอดป่ะมอดป่ะ
ไม่มอบครับ
มอบมอบครับมอบ
เดี๋ยวดูตอนเครื่องร้อนดูตอนเครื่องร้อนก่อน
อ่าเอา
ถ้าไม่มอบต้องโดนสองกระทะว่ะ
อ่าสองกระทะครับผม
ใช่ไหมสองกระทะ เออ
นี่ครับบรรยากาศ วัยรุ่นคลองเตย ปั่นป่วนสมหมายครับ เป็นไง
เนี่ยของจริง รถพอดังไหมผมอยากฟังเสียงรถพี่นะใช่แน่เลยต้องเป็นรถพี่แน่เลยขออนุญาตนะครับสตาร์ทให้ฟังหน่อยครับแล้วจะได้ไปรีวิวและโชว์ใน YouTube นะฮะ เอาลองครับลองครับผมอยากรู้นะครับผมอยากรู้นะฮะ ครับ เอาลอง ลองเปิดหน่อยครับผมจะลองผมจะลอง check sound เสียงนะฮะว่า
เดี๋ยวนี้มันควันมันเยอะเดี๋ยวอยู่ตอนนี้
ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เปล่าเข้ารถเขาเข้ารถ เข้าโน่น เข้าโน่น
เอาเร็วเร็วอุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อย ไอ้เหี้ยช็อกไปแล้วจ้ะ
แสดงว่า แม่แล้วแล้วไม่ถามพี่เขาละคำเลยโอ้โหเข้าเข้าไปแน่นตับเลย
เดี๋ยวเขาจะแตกตื่นกัน โอ้สวัสดีครับ
โหแน่นตับเลยข้างในควันแน่นเลย
ว้าวสวัสดีครับ
xmax ล้วนๆครับมาถึงชุดหน้า เจ๊หญิงเจ๊หญิง บรรยากาศตอนนี้ก็ฟ้าครึ้มๆหน่อยครับ อีกประมาณน่าจะเจ็ดสิบโลได้มั้ง ถึงน้ำตกไทรโยคครับ เดี๋ยวก็แวะเติมน้ำมันกันก่อนน่าจะปั๊ม ท้ายแล้วมั้งที่มีแปดห้าปกติก็ไม่ค่อยได้มาการนะเขาครับปกติจะไปแต่ หว่างทางสัตหีบระยอง นานทีขับ xmax มันดีเหมือนเดิมครับปวดหลังเหมือนเดิม เป็นไงบ้างครับหันหลังเจอป่ะ หันหลังก็เจอวิบวับมาเลยใช่ป่ะ เจ๊เจอป่ะหันหลังมาเจอป่ะ เจอวิบวิบวิบวับมาเจอป่ะวิบวับอ่ะ
อ๋อ เจอ มันตามเมนอะ
เฮ้ย เจอป่ะพี่พี่เจอวิบวับป่ะหันหลังอ่ะ หันหลังไปเจอวิบวับป่ะ
เจอใครนะ
เจอวิบวับป่ะ วิบวับอ่ะเจอป่ะตอนเมื่อกี้ออก
อ๋อเจอเจอ
เจอป่ะ เป็นไง ฝนมาแล้วครับมืดลงเม็ดแล้ว